ความเคารพแด่ท่านพระมหาเถระพระสังฆาธิการ ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน วันนี้ หลวงพ่อรู้สึกมี ความสุขนะ ที่ได้มีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราว ที่จะเป็นการรักษาซึ่งศรัทธา ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่า หลวงพ่อได้ ทำงาน ที่เป็นประโยชน์มา มากกว่าสามสิบปี ซึ่งในบางครั้งบางเรื่องบางอย่างนั้นก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดไป หลวงพ่ออยากจะให้ความเข้าใจว่ามันมีสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือในด้านของ ทางธรรม อีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางโลก ซึ่งทั้งสองด้านนี้เนี่ย ก็ล้วนมีความเกี่ยวข้อง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน